สวัสดีครับ ลุงต่อพากินfood travel ครับ วันนี้ก็มานำเสนอ พระเครื่องบูชาครูหลวงพ่อเปิ่น เหรียญไหว้ครูครับ วัดบางพระปี 2556 เหรียญนี้ก็ไม่ทันหลวงพ่อเปิ่นนะครับ จะบอกว่า เหรียญนี้มีลักษณะสวยงามมาก เป็นเหรียญนั่งเสือ ขี่เสือนะครับ ยันข้างบน ก็เป็นยันเก้ายอด เป็นสองข้างเป็นยันดวง ก็มียันเสือ หัวใจเสือ เป็นเหรียญที่สวยงามมาก สร้างทำได้ดีมากนะครับ ปี 2556 ดูชัดๆนะครับ เหรียญคมชัดมาก ก็ใช้มือถือถ่ายก็ มันก็จะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ผมก็เพิ่งหัดรีวิวพระเครื่องก็ยังไม่ค่อย เก่งเท่าไหร่ อาศัยใช้มือถือถ่ายครับ ก็ให้ดูเหรียญข้างหน้า ดูขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญรอยตัดเป็นอย่างนี้ เหรียญนี้เหรียญสวยงาม คือจะบอกว่าเป็นเหรียญที่ไม่ทันหลวงพ่อก็จริง แต่ว่า ดู อักขระเลขยันต์ให้มาเต็มให้มาครบเลยครับ ให้ดูข้างหลังเลยครับ เหรียญไหว้ครูนี้น่า ใช้มาก มี ท้าว เวสสุวรรณ ท้าวธนบดี มีราหู มียันดวง มีนารายณ์ทรงครุฑ เหรียญนี้ก็ดีมากเลยครับ ให้มาเต็มเลยครับ ยันเยิน สุดยอดมากเลยครับ ก็ ใครทัน เด็กรุ่นใหม่ที่ไม่ทันก็ ลองหาดู ขอจากรุ่นพี่ดูนะครับ ก็ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ อักขระยันมาเต็มครับ ก็มีการสร้างที่ดีครับ ถึงจะไม่ทันหลวงพ่อก็จริงครับ ก็ปลุกเสกดี เหรียญเขาผสม เขาเรียกอะไร เนื้อโลหะด้วยยันต่างๆ แล้วก็มาปั๊ม แล้วก็ ปั๊มขึ้นรูปเสร็จแล้วก็พิมพ์ เสร็จก็มาปลุกเสกที่วัดบางพระ พุทธคุณก็นั่นแหละครับ มีครบเลยครับ ราหูก็คุ้มดวงชะตา ยันดวง นารายณ์ทรงครุฑก็ ทาง มหาอำนาจเมตตา แล้วก็ ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็ท้าวธนบดีก็เรื่อง เป็นโภคทรัพย์ ส่วนยันข้างหน้าก็เป็น ยัน9ยอด 9ยอดนี่คือยอดยัน ยันครู ตัวหลักที่ขึ้นข้างหลังที่สักเริ่มต้นสมัยก่อนนะครับ สมัยนี้ผมไม่รู้ว่าเขาสักกันยังไง ก็มียันประจำ ของ ที่จะต้องเขียนติดกับเสือทุกครั้งก็คือมี2ตัวนี้ครับ เป็นยันครูครับ น่าจะเป็น ยันอะไรนะจำชื่อยันไม่ได้ อันนี้เป็น2อันนั้นเป็นยันดวง โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ LUNG TOR PAKIN food travel ก็เหรียญบูชาครู วัดบางพระ จังหวัดนครปฐมปี 2556 ครับ เหรียญนี้ไม่ทันหลวงพ่อเปิ่น แต่ว่ามีความสวยงามมาก ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ผมมีแค่เหรียญเดียว <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ